สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะ ก็มีคอมเมนต์นะครับ บอกมาว่าพี่ช่วยสอนทำมุมมองสองมิติหน่อยนะครับ มุมมองสองมิติก็คือคล้ายๆกับเกมมาริโอนะครับ ที่เราจะเห็นแค่ด้านข้างของเรานะครับ โอเค วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ ขั้นแรกคือให้เราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ดูตามแผนที่ของเรานะครับ จะเป็นทิศเหนือนะครับ แล้วก็ช่องทางเดินนะครับ มันจะมีแค่บล็อกเดียวนะครับ ก็คือแบบเนี้ย จะเป็นช่องเดียวแล้วก็ วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดแบบนี้นะครับ แค่ช่องเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เรา หันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วก็ใช้ไอเทมนี้นะครับ มันก็คือกล่องประดิษฐ์นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำง่ายหน่อยนะครับ กดใช้ไอเทม ก็จะมีหลายมุมมองให้เลือกนะครับ เลือกที่มุมมองด้านข้างนะครับ ส่วนจำกัดเคลื่อนที่ก็ให้เลือกเป็นได้แต่ขึ้นลงนะครับ ได้แต่ขึ้นกับลงเท่านั้นนะแล้วก็ทัศนวิสัยก็เลือกเอานะครับ อยากได้ประมาณไหนนะครับ จากนั้นเราก็กดมุมมองทดสอบดู แล้วก็เดินดูนะอ่าเราก็จะได้แค่ เดินหน้ากับถอยหลังนะครับ ซ้ายขวาเราจะเดินไม่ได้ ก็จะกระโดดได้ เนี่ยก็จะจะได้ประมาณนี้ แค่นี้เราก็จะได้มุมมองที่กำหนดเองแล้วนะครับผม ก็สามารถนำไปใส่แมปของเราได้เลยนะครับโอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย